เริ่มลงทุนหุ้นกู้ต่างประเทศอย่างไรใน หนึ่ง นาที แล้วหุ้นกู้คืออะไรนะครับหุ้นกู้จัดเป็นหนึ่งในตราสารหนี้ที่เราเนี่ยให้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าในส่วนของบริษัทภาคเอกชนยืมเงินนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของดอกเบี้ยที่คงที่รวมถึงเงินต้นคืนเนี่ยเมื่อครบกำหนดอายุนะครับซึ่งตอนนี้หยวนต้าเราเนี่ยมีหุ้นกู้ต่างประเทศให้เลือกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Meta Nvidia แล้วก็หุ้นอื่นอีกมากมายนะครับซึ่งขั้นตอนก็ง่ายมากเลย เพียงแค่ใช้บัตรประชาชน แล้วก็สมุดบัญชีเท่านั้นเองนะครับหรือถ้าสามารถสแกนดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ Tips and Tricks นะครับว่าตัวของ Coupon Rate เนี่ยมันต่างยังไงกับตัวของ วาย ที เอ็ม หรือว่า Yield to Maturity นะครับ Coupon Rate เนี่ยก็จะเป็นอัตราผลตอบแทนที่ท่านจะได้นะครับสมมุติว่าท่านซื้อราคาหน้าตั๋วที่ ร้อย บาทเนี่ยแล้ว coupon rate ห้าเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตามครบกำหนดเนี่ยเราก็จะได้เงินต้นคืนนะครับสำหรับตัวของ yield to maturity อันนี้ท่านอาจจะซื้อราคาหน้าตั๋วมีการปรับขึ้นปรับลงเนี่ยยกตัวอย่างไป เก้าสิบห้า บาทแล้วกันนะครับ yield maturity ท่านก็จะได้ coupon rate เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์เท่าเดิม แต่จะได้ส่วนต่างตัวของราคาที่มันเกิดขึ้นกับหน้าตั๋วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ผลตอบแทนโดยรวมเพิ่มไปอีก ห้า บาทตอนครบกำหนดนะครับสุดท้ายแล้วนะครับในส่วนของความเสี่ยงเราซื้อหุ้นกู้ต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแต่ทั้งนี้ความเสี่ยงเนี่ยอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับณวันที่ท่านซื้อนะครับถัดมาครบกำหนด สอง ปี สาม ปีเนี่ยถ้าเงินบาทมีการอ่อนค่า อันนี้เราก็จะได้ผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้นจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ในทางกลับกันก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับถ้าเงินบาทแข็งค่าเมื่อครบกำหนดเนี่ยก็ต้องยอมรับความเสี่ยงได้นะครับว่าเราอาจจะได้ผลตอบแทนที่น้อยลงตามเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นด้วยครับ